ก็วันนี้เราก็จะมา ดูใน Exness นะครับ ส่วนที่เพิ่มมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นตัว Bit เอ่อ Bitcoin ที่เป็นโทเค็นนะครับผม นะ ก็เพิ่มมา มาหลายตัวนะครับ ที่ผมนับนับอยู่มีประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะครับ ก็ผมจะคลิกให้ดูนะครับ เป็น เอ็ม ที โฟร์ นะ ตัวนี้ผมเป็นบัญชีทดลอง นะครับ นะก็นี่ผมได้ลองเปิดแล้วมันเปิดได้นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ BATUSD นะครับ อ่าก็คือว่า size contract ก็คือคูณด้วย ห้าร้อย นะครับ ถ้าเปิด หนึ่งล็อตนะฮะ นะครับ แล้วก็ใช้ Margin อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้นะ ก็ถูกสุดคือตัวนี้นะครับ ศูนย์จุด สี่สอง ศูนย์เก้า นะครับ แต่ค่า spread ก็จะสูงหน่อย สี่ สองพันสี่ร้อย นะ ก็จะมีตัว ADAUSD นะครับ นะก็ ค่า spread อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ น่าจะต่ำสุดแล้วนะครับ จะมีเดี๋ยวผมนับก่อนนะหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ตัว นะ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ System นะ ก็จะเขียนลงท้ายด้วยโทเค็นนะครับผม นะ ก็มี คา Cardano นะครับ โทเค็นนะครับ Basic Attraction Token นะครับส่วน บี ที ซี เนี่ยผมแนะนำไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยว่าจะข้ามไป นะครับ บี เอ็น บี Token นะครับ นะ ตัวตัวนี้ก็แพงอยู่นะครับ นะ แล้วก็จะเป็นตัว Polkadot นะครับผม Token ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ Enjin Coin Token นะอันนี้ผมติ๊กก็คือให้เห็นแล้ว นะครับ Filecoin Token นะ แล้วก็ Synthetix Network Token แล้วก็ Cardano Token นะครับ นะแล้วก็เป็น Uniswap Token นะ แล้วก็ เอส โอ ผมอ่านไม่ค่อยออกนะ ต้องขออภัย นะครับ ก็ออกมาใหม่หลายตัวนะครับ แต่ว่าตัว ที่ตอนนั้นที่ผมถามกับเจ้าหน้าที่ทาง Exness เนี่ยเขา มีตัว BAT นะครับ นะแล้วก็ เอส เอ็น เอส เอ็น ยู นะครับ เวลาคลิกก็มาดูที่โปรไฟล์ด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวไม่เท่ากัน อย่างตัวนี้ size contract อยู่ที่แค่สิบนะ ก็คือ สิบ หนึ่งล็อตเท่ากับ สิบ นะ ตัวนี้ผมก็ได้ซื้อไปแล้วนะครับ ซื้อไปที่ ยี่สิบล็อตเพราะว่าได้สูงสุดของ Exness คือเปิดได้นะครับ ตีว่า สิบล็อตก็ใช้อยู่ประมาณนักสามสิบนะ สามสิบ เหรียญนะครับ ก็ไม่เยอะ อันนี้ สามล็อตนะ ก็ใช้อยู่ สามสิบสี่ ก็ตก ล็อตละ สิบเอ็ด นะครับผมก็ต้องมาคำนวณนะครับ นะเดี๋ยวผมให้ดูเว็บของผมนะครับก็ได้ทำ ลิงก์ให้แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะทำเป็น แนะนำนะครับแนะนำไปที่ บอร์ดนะครับมาแล้วก็จะมีหัวข้อเข้าตัวนี้นะเมนูตรง Forex นะครับหรือตรงนี้ก็ได้นะฮะ Exness การเทรด นะครับ Crypto จะมี สอง อย่าง Coin กับ เอ่อ Coin เอ่อ Token นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่เปิดบัญชีก็คลิกไปตรงนี้นะครับ exness dot com slash a slash เจ็ดสามสองศูนย์แปด นะครับคลิกที่แบนเนอร์ก็ได้นะ มันก็จะแบ่งเป็น Coin จะเป็นเหรียญใหญ่นะครับมีบล็อกเชนตัวเองเช่น บี ที ซี อ่า Bitcoin หรือ อี ที เอช หรือ Ethereum ถ้าเป็นโทเก้นจะเป็นเหรียญเล็กๆไม่มีบล็อกเชนของตัวเองเช่น BAT นะครับแล้วก็ ซี เอส เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็ต่อมาน่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตัวตัวใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีแค่ margin แค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ เปิดหนึ่งล็อตนะครับก็เท่ากับหนึ่งสัญญานะครับตัวนี้จะไม่มีตัวคูณนะ นะครับอ่า แล้วก็ถ้าเป็นโทเค็นนะจะใช้อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมด นะครับแต่อนาคตอาจจะเหลือ ศูนย์จุดห้า ก็ได้นี่ผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันตัวออกใหม่นะครับอย่าง ADAUSD มันเท่ากับสิบเออมันเท่ากับพันนะครับผม สองจุดสองหกศูนย์ห้าแปด margin เท่ากับหนึ่งร้อยสิบสามนะก็ต้องฝากเงินอย่างอย่างน้อยสุดถ้าเปิดหนึ่งล็อต ต้องต้องฝากประมาณหนึ่งร้อยห้าเอ่อต้องมีสักหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยถึงจะเปิดได้นะครับ อ่าอย่างแล้วก็ถ้าเป็น A BAT นะครับ หนึ่งล็อตนะ ศูนย์จุด เจ็ดสองเก้าเจ็ดแปด นะครับก็คูณด้วยห้าร้อย contract เขาคือห้าร้อยนะ ก็ถ้าก็เปิดได้ สิบแปดจุดสองสี่ นะครับเปิดหนึ่งล็อตก็ สามารถสักประมาณสักสามสิบเหรียญก็สามารถเปิดได้นะครับแล้วก็ใช้โปรแกรมในการคำนวณนะ ผมก็จะมาเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งก็คือว่า ตัวนี้มันก็น้อยนะครับตัว SNX นะครับผมก็แค่สิบเองนะก็เท่ากับเก้าสิบ นะครับเก้าสิบเดี๋ยวผมเปิดเปิดให้ดูนะ SNX นี่ตัวนี้นะครับ อ่าก็คือว่าผม ผมมีเงินอยู่ห้าร้อยเหรียญ เปิดที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสี่ยงอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เปิดที่สองร้อยเลยเพราะเออเปิดที่ยี่สิบเพราะว่า max max สุดคือ ยี่สิบล็อตนะฮะ แล้วก็ reward นะครับก็มาตรงนี้นะ stop loss แปดจุดสามห้า นะ ปัจจุบันคือราคาอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสองห้า นะครับ อ่าแล้วก็มา stop loss ที่ แปดสามห้า อันนี้คือผมดึงลงมาอีกประมาณสัก หนึ่ง หนึ่งนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปอีกสัก อ่าสักสอง สิบคือสิบเอ็ด นะ นะครับก็คือ เจ็ดพันสี่ร้อย เจ็ดพัน อ่า เจ็ดพันห้าร้อย กับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ก็คือถ้าผมเสียเนี่ย ผมก็จะเสียอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่นี่ผมเปิด สอง ไม้นะครับนี้ ก็ margin ก็ ยี่สิบล็อต นะครับ ก็ตกล็อตละประมาณ สาม เหรียญ นะครับ ก็ถือว่า ตัวนี้ก็ เอ่อ ก็น่าจะเทรดได้กันนะครับผม เพราะว่า ลักษณะของกราฟก็ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลงมานะฮะ ก็อยู่ประมาณ สวิงอยู่ประมาณ สิบห้า เออ ประมาณ หก หน่วยนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งหมด สี่ หลักนะครับ สี่ หลักทศนิยม นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สามพัน เลยนะครับผม สามพันแปดร้อย นะ ก็ติดลบไปก่อนเลยนะครับผม ผม เอ่อ ผมเปิด ยี่สิบ ล็อตนะ ก็ลง ลงไปนะครับผม ก็คือมันต้อง มันจะบวกขึ้นไปอีกเยอะเลย นะ สมมติเนี่ยขึ้นไปประมาณ สี่พัน นะครับผม ประมาณนี้ ก็คือถ้า ถ้าย่อลงมาเยอะก็ ก็ต้องปล่อยไว้ให้มันเด้งขึ้นไปนะครับผม Bitcoin นี่ก็คือแนะนำเป็นขาบายนะครับ อย่างถ้าดูตัวสกุลหลัก บี ที ซี ก็ได้นะครับ บี ที ซี นะ ผมคลิกให้ดู บี ที ซี นะครับ เป็นตัวหลักนะ ตัวนี้โชว์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้อยู่ ห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่ นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นกราฟวันแล้วกันนะครับ ก็ ตัวนี้ก็คือหนึ่ง หนึ่งล็อต เอ่อ หนึ่งล็อตก็คือหนึ่ง special นะครับ contract size อยู่ที่หนึ่ง นะ ก็ ตลาดแรกๆเลยที่มาเนี่ยก็คือ ช่วงประมาณสัก แปดพัน นะครับ แปดเก้าพัน หกพัน นะครับผม เมื่อสักสองปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันก็ขึ้นไปถึง หกหมื่นสี่พัน แล้วก็ต่ำสุดลงมาที่ประมาณ สามหมื่น แล้วก็เด้งกลับมา ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ก็ มีขึ้นมีลงนะครับ แต่ว่า เส้นแนวโน้มก็ยังเป็นขาบายอยู่นะครับ ก็ บาย ถ้าใครบายก็จะได้ตลอดนะครับ ก็คือย่อแล้วก็มาบาย แต่ถ้า คัดลอสก็ได้นะครับผม อย่าง อย่างตัวนี้ผม ผมใช้ตัว indicator นะ คำนวณล็อตนะครับ อ่า สมมุติว่าถ้ามันลงมา ประมาณสักสาม สองหมื่นห้าพันแล้วกัน นะครับ ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือต้อง เอ่อ มัน มันคำนวณเป็นหนึ่ง ก็ต้องฝากอย่างต่ำ เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตนะครับผม มันก็เท่ากับ ตัวนี้เท่ากับ ห้าร้อย นะครับ หาร หารร้อยนะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ถ้าเปิดหนึ่งล็อตก็ต้องฝากเงินเยอะหน่อยนะครับ เพราะมีความเสี่ยงสูง ก็เลยต้อง เปลี่ยนมาเป็นถ้าฝากน้อยก็มาเทรดตัว โทเค็นได้นะครับผม นะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตลาดมาใหม่ นะก็เพิ่งถ้าดูกราฟวันเนี่ยมันเพิ่งมาเองนะครับ มายังไม่ถึงเดือนเลยนะครับผม นะก็มา มาเปิดตลาดตัวของ Exness นะครับ นะก็คือตัวนี้มาใหม่ ก็ผมจะแนะนำแค่สองตัวนะครับ เพราะว่าตัวอื่นก็ ถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย นะตัวนี้ อยู่ สี่ร้อย นะครับ คูณด้วย สิบ นะฮะ ก็ สี่ สี่ สอง หนึ่งจุด หนึ่งสามหนึ่ง นะ คูณด้วย สิบ มันเท่ากับ สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด นะครับ แล้วคูณด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเปิดหนึ่งล็อตเนี่ยใช้ margin อยู่ สองร้อยสิบ เหรียญนะ ซึ่งมันเยอะ นะครับ ก็ก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูแล้วกันนะครับ บี เอ็น บี นะครับ นะมันเป็นเว็บของ เอ่อ เป็นเป็นเว็บนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมสร้างตัวนี้ อันนี้ก็คือจะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เราก็ดูค่าค่าต่ำสุดเป็นหลัก นะครับ อยู่ประมาณสักสี่ร้อยนะครับเอาผมให้สามร้อยเลยนะครับผม สี่ร้อยแล้วกัน เพราะว่ามันมันเพิ่งมาใหม่นะครับ อ่าก็คืออยู่ประมาณสักสี่ศูนย์สาม นะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมันห้ามันประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดได้ สองจุดสี่ ล็อต นะครับ นะเพราะตัวนี้ตัวนี้มันคูณด้วยสิบนะครับใช้ contract คูณด้วยสิบ ถ้าเราต้องการสัก สี่ร้อยห้าสิบนะ มันก็จะกำไรอยู่ หกร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ แต่ถ้าลงมา ต่ำกว่า สี่ร้อยสาม นี่คือเราล้างพอร์ตเลยนะครับผม อันนี้ก็แนะนำลูกค้านะครับว่าการเทรดย่อมมีความเสี่ยงนะครับ การลงทุน มีความเสี่ยงเสมอ นะครับ ไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเทรดนะครับ หรือจะเทรด เงินปลอมก็ได้นะครับ ยังไงก็สมัครบัญชีก่อน แล้วก็เปิดบัญชีทดลองนะครับ เทรดลองเทรดบัญชีทดลองให้มั่นใจก่อน นะครับ ฝึกฝนนะครับ ใช้เวลานะ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวใหม่นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า Bitcoin เนี่ยมันมาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว ตัวโทเค็นเนี่ยมันเพิ่งมานะครับ ก็ที่ผมได้อธิบายไว้ ก็ตัวใหม่ๆมาเนี่ย ก็ยังไม่แนะนำเพราะว่ามันคูณด้วย ห้าร้อย ซึ่ง คูณด้วยร้อยหรือคูณด้วยตัวนี้มันมันมันจะเยอะนะครับ มันมันเท่ากับ สามพัน นะครับ เปิดหนึ่งล็อต แต่ว่าถ้าเรา ขั้นต่ำสุดเนี่ยอาจจะประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้เนี่ยแล้วแต่แต่ถ้าเปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไม่ได้ก็ต้องขยับเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตนะครับ เพราะว่าตัว ตัวหน้าเว็บของ Exness เนี่ยยังไม่มีมาบอกนะครับ exness dot com แล้วก็ไปที่ หน้า Contact Special นะครับยังไม่มีมานะครับ ผมลองเช็คแล้วนะครับก็ยังไม่มีมานะมันจะเป็น Bitcoin ซะส่วนใหญ่ นะครับจะมีตัวนี้นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ค่า swap เอ่อ swap swap เอ่อ long long กับ short ไม่มีนะครับ สามารถเปิดข้ามวันได้นะฮะ เดี๋ยวผมดูบัญชีโปรก่อนมีไหม นะครับเพราะช่วงนี้ Exness ได้ ผลิตภัณฑ์ใหม่มาเยอะนะครับ มีหุ้นสหรัฐด้วยนะครับก็จะเป็นคลิปต่อไป นะ ตัวตัวถ้าเป็นโปรเนี่ยต้องเข้าไปที่ตลาดนะ จะมีคริปโตบอกนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มานะครับ ก็แน่ๆเลยคือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ดูที่สล็อตเอ่อ ก็คือจะมี stop level นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้มาเป็นตัว ตัวนี้ได้นะครับ trailing stop นะฮะ เจ็ดพันสองร้อย อีกตัวหนึ่งก็ trailing stop อยู่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย นะครับ ขั้นต่ำ ถ้าจะตั้งว่าเออให้มันกำไรนะครับ อ่าเราก็ตั้งได้นะครับ แต่ว่า ข้อสำคัญคือค่า spread มันสูงนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ ตัว ตัวคู่หลัก ซึ่งอย่าง อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยค่าธรรมเนียมเขาแค่แปด แปดจุดนะครับ แต่ แปดจุดหนึ่งล็อตก็คือแสนหน่วยนะครับ คูณด้วยแสนหน่วย ถ้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือพันหน่วยนะครับ ก็ต้องคำนวณดีๆนะฮะ ยังไงทางลูกค้าก็ลองศึกษาดูนะครับ อันนี้ผมได้ลอง ลองเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด ตัวทดลองอีกตัวหนึ่งก็คือตัวตัวนี้แล้วกัน B บี เอ็น บี นะ บี เอ็น บี นะ ผมจะลองสัก ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตอนนี้ margin ผมใช้อยู่ สิบ margin อยู่ ร้อย ร้อยห้าสิบเจ็ด นะ จุดเจ็ดเก้า นะครับผมลองผม buy ไว้ อ่า ก็นิดเดียวนะครับผม อ่าขึ้นไปนิดเดียวนะครับ อ่า ก็ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดอีกเปิดอันนี้คือเปิดได้ก็คือผ่าน นะครับ บี เอ็น บี ยู เอส ดี นะครับผม แล้วก็มาคลิกขวามาดู trailing stop นะก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะ สองพันเจ็ดร้อย นะผมจะลองเปิดที่หนึ่งล็อตนะครับ ตัวนี้ก็ นะครับ ลองเปิดดู ไม่พอนะครับ เพราะว่ามันวางเงินเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้อยู่ร้อย ร้อย ร้อยห้าสิบเก้าแล้วมันติดลบไปอีกร้อยสี่สิบหกนะครับ มันก็จะเหลือ margin นะครับ free margin เอ่อ equipment อยู่ สามร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งไม่พอแล้วนะครับ ก็ต้องคำนวณดีๆ อย่างถ้าถ้าทุนเยอะเราก็เราก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตัวใหม่ผมแนะนำว่าให้ทางลูกค้าเนี่ยลองเทรดบัญชีทดลองก่อนนะครับ โอเคครับผมก็แนะนำเท่านี้ก่อน โอเคครับ ขอบคุณครับ